สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Mitsubishi EeSaanRacing นะครับพบกับหลังเหมือนเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ ที่ตัวเมืองนครราชสีมานะครับวันนี้เราจะพามาชมนะครับรถยนต์มิตซูบิชิไทรทันแคปตัวเตี้ยนะครับของ พี่หนึ่งวิลล่านะครับผมตรงนี้ วันนี้ก็เดี๋ยวหลังจะพามารู้จักกับเจ้าของรถ ตัวจริงของเขานะครับแล้วก็เราจะพามาชมรถของพี่เขากันนะครับว่าพี่เขาแต่งรถ ของเขาเนี่ยแบบไหนอะไรยังไงบ้าง พี่หนึ่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมตรงนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านเดี๋ยวถามก่อน วิลล่าหนึ่งวิลล่านี่มายังไงครับพี่
ก็ <laughs> ได้มาจากชื่อหมู่บ้านครับ
ชื่อหมู่บ้านเนาะก็เลยมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรฉายาเหรอหรือว่าอะไร
ก็ เป็นฉายาที่เขาเรียกขานกันนะครับ
นี่
ที่รู้จักกัน
ที่รู้จักใครไม่รู้จักก็คือเชยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือพี่หนึ่งเนาะรถพี่หนึ่งที่หลังจะพามาดูก็คือจะพามาดูรถมิซูนี่ครับตัวนี้มิตซูบิชิไทรทันตัวนี้ของพี่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็พี่หนึ่งแต่งสวยทั้งซิ่งดู ซิ่งแล้วก็สวยนะครับดูคือเอาง่ายคือผมชอบคือมันเรียบๆแต่ว่าดูสวยงามนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยว เราจะให้พี่หนึ่งนะครับพาชมรถเนาะว่าพี่หนึ่งได้แต่งอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้ไปครับพี่หนึ่งเริ่มจากด้านหน้าคือเดี๋ยวหลังจะบอกตรงนี้ก่อนคือรถตัวนี้เป็นตัว
ได้ครับ
ไทรทันแคปตัวเตี้ยนะครับผมด้านหน้าตรงนี้ก็เดี๋ยวให้พี่หนึ่งพาดูเลยว่าด้านหน้าสำหรับด้านหน้าเนี้ยพี่หนึ่งทำอะไรมาบ้างนะครับสำหรับมิตซูบิชิตัวนี้ของพี่หนึ่ง
ก็มี เรียกง่ายครับก็มีกระจังหน้า
เนาะอันนี้เปลี่ยน
เป็นของแต่งจากศูนย์ครับ
อ๋อของแต่งจากศูนย์ของเดิมมันจะเป็นสีอะไรครับพี่
ของนั้นจะเป็นสีบอลครับเป็น
อ๋อสีบอลเงินแบบนี้เป็นเรียบๆเลยเนาะแต่อันนี้จะเป็นของแต่งจากศูนย์เลยใช่ไหมครับเขาจะมีแบบนี้เนาะมิตซูบิชิอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ จากศูนย์ครับ มีโลโก้ตัวปั๊มนี่ครับ
โลโก้ตัวปั๊มเป็นแบบนี้ก็คือสีเขาเรียกสีเทาเอาผมใช้คำว่าสีเทาดีกว่าเนาะสีเทา
ครับ สีเทากับสีเดียวกับตัวรถ
ใช่สีเทากับสีเดียวกับตัวรถถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีนี้โอเคครับผมแล้วก็อันนี้ก็กรอบป้ายนี่ก็
ใช่ครับ แล้วก็ป้ายก็แต่งซิ่งทั่วไป
แต่งซิ่งทั่วไปป้ายนี้ก็เป็นป้ายประมูลเนาะ
ฮะ
300,000นะครับพี่หนึ่งบอกวันนี้ 300,000
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> ผมขายต่อตอนนี้
มันยอดมาก
3,000 เอาไหมครับ
โอเคนะครับผมตรงนี้ก็หน้าด้านหน้านะครับตรงนี้ก็เรียบๆแบบนี้เลยเปลี่ยนมาประมาณนี้แล้วก็ต่อมา ก็จะเป็นตรงไหนต่อครับพี่หนึ่ง
ก็ทั่วไปครับก็มี
ล้อแม็ก
ลงแม็ก
ล้อแม็กเดี๋ยวเชิญพี่หนึ่งครับตรงนี้ให้พี่หนึ่งพาดูว่าล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กเขาเรียกว่าลายอะไรนะพี่ตัวนี้
ก็ RPF1 ครับขอบ 18
RPF1 ขอบ18ทำอะไรมาบ้างพี่ตัวนี้กับแม็กมีออฟเอิร์ฟอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไง
ก็เป็นออฟทั่วไปครับหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่ง
อ๋อหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งเป็นขอบ18 เนาะ
ขอบ 18
ล้อแม็กขอบ18ก็ด้านหน้าก็มีเสริมอะไรพี่ตัวครับ
ก็ มีอะแดปเตอร์ครับเพื่อความดูดีขึ้น
อ๋อตัวเสริม เนาะเพราะความสวยงามเนาะตัวนี้อันนี้เป็นสี
ครับ
เขาเรียกสีบรอนเงิน
สีบรอนเงิน
สีบรอนเงินเนาะแล้วก็ใส่น็อตสีฟ้านะครับตัวนี้เพื่อความสวยงามนะครับผมด้านหน้า
ครับ 9 ครึ่ง
9.5 เนาะแล้วก็ด้านหลัง
ครับ หลัง 10.5 ครับ
10.5 นะครับผมตรงนี้ ต่อมาเลยครับพี่หนึ่งพาชมเลยตรงนี้กระจก
ก็ กระจกก็เป็นของแต่งครับ half square ทั่วไป
half square นะครับนี่ชุดแต่งเป็นกระจกแต่งซิ่งนะครับผมตรงนี้สวยมากครับรถตัวจริงเนาะสำหรับภายนอกตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเห็นอะไรไหมครับแวบๆภายใน
ครับ
นี่ภายใน เดี๋ยวจะพาไปชมภายในนะครับตรงนี้ว่าด้านในเนี่ยมีแต่งอะไรมาบ้างเบาะอะไรครับพี่
ก็จะเป็นเบาะเคอร์กี้ครับ
เคอร์กี้เป็นเบาะซิ่งเนาะสำหรับรถซิ่งเนาะ
เบาะซิ่ง เบาะซิ่งแล้วก็ทรมานตัวเองนิดหน่อยครับ
ทรมานตัวเองแล้วก็ทรมานเมียด้วยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้
<laughs>
เมียไปด้วยไหมครับวันนี้เห็นเบาะแบบนี้แล้ว
อ๋ อก็ไม่ค่อยจะได้นั่ง <laughs> ฮะ
ไม่ค่อยจะได้นั่งเพราะไม่ให้นั่งนะ ให้ตาม โอเคครับภายในก็จะมีเป็นเบาะซิ่งคู่หน้าเนาะเปลี่ยนของเป็นของอะไรนะพี่เคอร์กี้แบบนี้แล้วก็ตัวครับ
เคอร์กี้ครับ แล้วก็มีจอ CAG ครับ
จอ CNG
ครับ
เอาไว้ทำอะไรครับพี่ตัวจอ CNG ตัวนี้
ก็มันบอกได้หลายอย่างครับมีประโยชน์ครับมีประโยชน์บอกสถานะความร้อนปกติเกเราจะมีแค่มันไม่มีเลขตัวเลขบอกอันนี้สามารถจะบอกตัวเลขได้แรงดันน้ำมันได้วัดรอบความเร็วอันนี้ได้หมดครับมีประโยชน์ครับ
โอ้สุดยอดครับผมดีครับผมตัวนี้วัด
วัดบูธ
boost นะครับผมเขาทำงานยังไงพี่ตัวนี้ตัววัด
ฮะ
boost
ก็มันจะอยู่ กับเราว่าเราจะใช้ boost เท่าไหร่เราสามารถรู้ได้ว่ารถเรา boost อยู่ที่เท่าไหร่ การปรับแต่งเครื่องยนต์ก็มีนิดหน่อยที่ว่าการมีการ
อ๋อ
remap มา รถเดิมๆก็ติดได้ครับรถ remap มาก็ใช้ได้ครับว่าเราจะ
อ๋อ อ๋อ
สามารถรู้ได้ว่า boost รถเราอยู่ที่เท่าไหร่
อืมแล้วคันนี้พี่หนึ่งได้
นะมีประโยชน์ครับ
remap มาไหมครับได้
remap แล้วครับ
remap โอเค
ก็ remap ใน step การใช้งาน
สเต็ปการใช้งาน
ครับ
นะครับตรงนี้เดี๋ยว พี่หนึ่งบอกว่า remap มานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องว่าพี่หนึ่งแต่งยังไง
ได้ครับ
โอเค ตรงนี้เป็นรถที่พี่หนึ่งทำเครื่องมาด้วยนะครับก็คือทำการ remap เป็น step แบบว่า ใช้งานเนาะ เผื่ออันนี้หลังจะพามาชมเผื่อเป็นแนวทางเดี๋ยวหลังจะให้พี่หนึ่ง พาดูดีกว่าว่าเครื่องพี่หนึ่งเนี่ย สำหรับห้องเครื่องเนาะพี่หนึ่งแกได้เปลี่ยนตรงไหนได้ทำอะไรตรงไหนสำหรับเครื่องตัวนี้ remap ก็คือ
ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆครับจากโรงงาน
เครื่องเดิม
แต่พอเรา
ครับผม
remap มาปุ๊บ เราต้องมีท่ออินเตอร์ที่เข้ามาเสริม
ท่ออินเตอร์ตัวนี้นะครับ
อันนี้ช่วยได้ครับ ถ้าเป็นท่อยางธรรมดา
แตก
มันจะอาจแตกได้ถ้า boost เกินหรือ
อ๋อครับผม
boost สูงๆ
อ๋อ
ครับ
ครับผมตัวนี้เปลี่ยนแค่ท่อใช่ไหมครับ
ครับ เปลี่ยนท่อเป็นอินเตอร์เดิมเป็นท่
อ๋อท่ออินเตอร์เดิม
อมีเนียม3ท่อน
นะครับสำหรับคือคนที่อยากแต่งรถเนาะแต่ว่าอยากให้มันคงซึ่งแบบว่าของเดิมกับของแต่งเนี้ยคือเอามา
ครับ
match กันเพื่อให้การใช้งานที่
ครับ การใช้งานได้ไม่หวือหวามากแต่มีประโยชน์ครับ
ใช้งานได้ใช่ใช่ ครับผมตรงนี้สำหรับเครื่องแล้วตรงไหนอีกครับพี่ ที่ทำมาบ้าง
ก็
อันนั้นคือ
รวมๆก็คือ
ตัวนี้
ก็เป็นกองเปลือยเป็นท่อกองไม่ต้องใส่กองครับ
กองเปลือย ไม่ต้องใส่กอง
คือเรา สามารถที่ใช้งานได้จริง
ครับผมปลั๊กก็ยังอยู่เนาะ
ครับ
โอเคตรงนี้ปลั๊กก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่เดิม
แนวคลีนแนวสะอาดก็แนวนี้ก็ได้นะครับแนะนำใช้งานได้จริง
ครับผม อันนี้รีแมปมาสเต็ปใช้งาน
ใช่ครับ
นะครับผมตรงนี้ ฟังเสียงไหมพี่หนึ่งหลังขอฟังเสียงสักนิดนึงได้ไหมครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเนาะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ต้องปลายท่อไหม ตรงนี้ได้เนาะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับตรงนี้ว่าไปที่ไปรีแมปมาแล้วก็ในเรื่องของเสียงคือตรงนี้ได้เปลี่ยนท่อด้วย เปลี่ยนท่อ ว้าว ให้ฟังท้าย
ครับก็จะประมาณนี้ครับครับก็จะประมาณนี้ครับครับก็จะประมาณนี้ครับ
นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ สำหรับรถ Mitsubishi Cab ตัวเตี้ยของพี่หนึ่งนะครับตามจริงอ่ะมันจะมีสำหรับด้านหลังอีกแต่ว่าพื้นที่เราค่อนวันนี้พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นรูปนิ่งนะครับให้ดูด้านหลังนะครับว่าแต่งประมาณไหนอะไรยังไงนะครับตัวนี้เห็นบอกว่าโหลดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
โหลดไหมคันนี้
ก็มีโหลดครับ
โหลดด้วยเนาะคันนี้โหลดหน้าเท่าไหร่พี่หนึ่ง
ก็หน้านิ้วครึ่งหลัง4 นิ้วครับ
หน้านิ้วครึ่งหลัง 4 นิ้วด้านหน้าโหลดแบบไหนครับพี่โหลดแบบโช้คเดิมไหมหรือว่าอะไรยังไงเผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่เขาใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วเขาอยากจะโหลดตามเงี้ย
หลัง4 นิ้ว ก็เป็นโช้คเดิม
โช้คเดิม
ตัดสปริงเอาครับนิ้วครึ่ง
ตัดสปริงนิ้วครึ่งนะครับ
ครับ
ด้านหน้าใช่ไหมพี่
ใช่ด้านหน้า
ก็จะทำ
ส่วนด้านหลังก็จะใส่กล่อง4
อ๋อฮะ
นิ้ว
อ่าฮะ
ครับก็ step การใช้งานครับบรรทุกได้อะไรได้
อ่าฮะ
ครับ
การขับขี่นี้ก็คือความ
อ่า
นุ่มนวลความอะไรยัง
นุ่มครับเพราะว่าข้างหลังนี้ก็จะเปลี่ยนโช้ค
เหมือนเดิม ด้านหลังเปลี่ยนโช้ค
ครับเปลี่ยนโช้คให้มันหนึบขึ้น
อ่าฮะ
การใช้งานอะไรได้ครับ
ครับผมก็คือด้านหลังเป็นใส่กล่อง
ใส่กล่อง4 นิ้วครับแล้วก็
4 นิ้วแล้วก็เปลี่ยนโช้ค
เปลี่ยนโช้คหลัง
ด้านหน้านี่ก็คือตัดสปริง
ตัดสปริง
2นิ้ว
นิ้วครึ่งครับ
ตัดสปริงนิ้วครึ่งนะครับผมตรงนี้โช้คตัวเดิม
ไปนิ้วครึ่งครับ โช้คตัวเดิม
นะครับผมตรงนี้ก็การใช้งานก็ได้ในเรื่องของความนิ่มนวลก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมการบรรทุกการอะไรเงี้ยก็ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับคนที่ใช้มิตซูบิชิรุ่นนี้อยู่หรือว่า
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ตัว4ประตู ตัวเตี้ยอะไรเงี้ยแล้วอยากจะโหลดแต่ว่าคืออยากค่อนข้างมีจะงบจะจำกัดหรือว่าจะไม่อยากสิ้นเปลืองมากอะไรเงี้ยก็เพื่อเป็นแนวทางได้นะครับตรงนี้เนาะสำหรับตัวนี้ในการโหลดนะครับผมตรงนี้
ครับ ได้ครับ ใช่ครับ แล้วก็เน้นคือว่ามันใช้งานได้ครับ
ใช่ใช้งานได้จริง
ไม่ต้องไปกลัวหลุมกลัวอะไร
ใช่ครับผม
คือชอบกินคลีนหรือว่าชอบแบบสบายๆนิ่มนวลก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
อยู่ที่คนชอบด้วย
ใช่ใช่ครับผมตรงนี้เนาะใช้งานได้โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ เนาะเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ที่เราจะพามาชมรถของพี่หนึ่งกันนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวหลังนะครับจะฝากช่อง Mitsubishi EeSaanRacing นะครับฝากไปกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้หลังด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของหลัง Mitsubishi EeSaanRacing นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็หลังจะเอารถรุ่นไหนมาลงให้ดูนะครับสำหรับ Mitsubishi ของเรานะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้หลังกับพี่หนึ่งวิลล่านะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ